อีกลำหนึ่งอยู่ตรงนู้นสองลำเลย
มาแล้วพอแล้วป่ะ
นี่มันรถขนทหารออกรบนี่ลูกปีนด้วยความระมัดระวังนะครับ มาด้านนี้ หูของจริงของจริงทุกคนรถทหารของจริงเลยอองลีเจอของจริงแล้ว ว้าว นี่น้องอองลีอยู่บนเครื่องบินทุกคน หูของจริงของจริง โอ้ เฮ้ยมีซากอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า เขาขนอะไรไว้หรือเปล่าเขาเลยปิดไว้อะ โจรหรือเปล่า
แม่อุ้มให้หนูหน่อย
โอ้ยไป มา ไปไหน เขาไม่ให้เข้าลูก
อุ้มให้หนูดู
แม่ขึ้นก็ไม่ได้ด้วย มาเร็ว ดูอะไรอ่ะ เขาไม่ให้ปีนไปลูกไป นู่น อีกลำหนึ่งอยู่ตรงนู้นสองลำเลย
มาแล้วพอแล้วป่ะ
อองลีหาประตูเปิดอยู่แต่เปิดไม่ได้มันเข้าไม่ได้ อุ้มเขาให้ดูหน่อยเขาอยากดูข้างใน
เคาน์เตอร์เขาไม่ให้เปิด
เขาอยากดูข้างใน เห็นไหมลี
เห็น
มีอะไรลูกมีทหารไหม
มีแต่พื้นเนี่ย
เออ ข้างหน้ามีไหม
ลง
พี่ฟองกระโดดลงได้ไหมลูก
ได้เดี๋ยวพ่ออุ้มก่อน
อาจมีตะปูนะต้องระวังลูก
เดี๋ยวพ่อไม่ต้องกระโดดตอน จะเจ็บเด็กอ่ะ
ลีอย่ามุดเข้าไปปะ
มาแล้ว
โอ้นี่อีกคันนี่คันลี นี่มันรถขนทหารนี่ลี นี่มันรถขนทหารออกรบนี่ลูกปีนด้วยความระมัดระวังนะครับ มาด้านนี้ หูของจริงของจริงทุกคนรถทหารของจริงเลยอองลีเจอของจริงแล้ว ว้าว เฮ้ยนี่เวลาเขาออกรบเขาจะเอาทหารขึ้นข้างหลัง หลังรถไง เฮ้ยเราเปิดตรงนี้ได้ นี่อองลีกำลังซ่อมรถทหารอยู่นะ ไม่รู้เขาหาอะไรเนี่ยหาอะไรเจอไหม โหไปแล้วไปไปนู่นปะ อองลีกำลังจะขับรถทหารแล้วทุกคน โอ้ โหโหโห ใส่ทำอะไรใส่เกียร์ใหญ่เลย รถทหารใหญ่จังเลยอ่ะ ไปขึ้นด้านนู้นลูกขึ้นด้านนู้นหรือเปล่า ไหนแม่ดูดิ เขาล็อกไว้ลูก เขาให้ขึ้นข้างหลังได้
บอกเลยนะ ขึ้นทางไหน
อาจจะขึ้นไม่ได้ก็ได้ลูกเขาไม่ให้ขึ้น
แม่ตรงนี้ขึ้นได้ไหม แต่ขึ้นทางไหนอ่ะ
ก็ปีนขึ้นเลยเอาขาขึ้นเลย
ไม่เอาอ่ะ
มีฟองมาแล้ว เป็นไงบ้าง
ตัวกระต่ายลุม
เหรอ โดนกัดไหม
ไม่มีตัวเล็กปีน
พ่อล่ะ
แม่เมื่อกี้หนูเมื่อยขาหนูก็เลยนั่งย่อลูกกระต่ายเต็มขา
เออมีลูกกระต่ายด้วยเหรอ
ลูกกระต่ายแล้วก็ไอ้ลูกแฮมสเตอร์ปีนขึ้นเต็มขาเลย
จริงเหรอ
แล้วก็ตัวใหญ่มันพยายามโผล่ ตอนนี้หนูไม่มีอาหารแล้ว
พอยัง
เดี๋ยวเอาเลย
อ่ะเดี๋ยวเรามากินไอศครีมกันเดี๋ยวเลือกอองเลียวไหนช็อกโกแลตเหรอลูกอ่ะ
ใส่ถุงทีเดียวเลย
พี่อองฟองเอาวานิลา วานิลานะคะ วานิลาอองลีเอาอะไรลูก
เอาอันนี้เอาอันนี้
ไม่ใช่
อันนั้นมันทุเรียน
ไม่เอาไม่เอา
มาวันนี้สิช็อกโกแลตนี่รสช็อกโกแลตเนี่ย
เอาช็อกโกแลตนั่นน่ะเอาไหม
หนูอยากกินอันนี้
อุ้ยแล้วแตงโมไม่เอาแตงโม
เอาช็อกโกแลตชิพให้เขาหน่อย
เฮ้ยเสือก็มีเนี่ยไอติมเนี่ยป๊อป
เดียวช็อกโกแลตชิพไหมลูก
นี่
หนูขอกินอันนี้เหรอไอติมเสือมัน
ได้ เอารีบเลย
ขอไอติมเสือร้านอันเดียวกันเลย
ไปให้พ่อไปโอ้โอ้
ให้พี่เขาใส่
ไปพอแล้วลูกไป ให้พ่อจ่ายตังค์
หนูอยากกินหนูต้องล้างมือแล้วหนูล้างมือแล้วหนูล้างมือแล้ว
ล้างตอนไหน
ก็ตอนนี้ก็ลูกกระต่ายล้างแล้ว
ไม่
แต่น้องยังไม่ล้างเดี๋ยวล้างตอนนี้
ยังไปปีนนะไปล้างอีกทีป่ะ ล้างไป
พ่อ
อันนี้
ตลอด
หนูล้างไหมอ่ะ
3 อัน
ต้องล้างอีกรอบนึง ไม่ก็ไปปีนตรงนู้นตรงนี้ต้องไปล้าง
ไม่อย่าเพิ่งเอาไปใส่ถุงทีเดียว
มาให้พี่
ให้พ่อใส่ถุงทีเดียวเอาไปใส่ก่อนอย่าเพิ่งกิน พ่อแกะแล้วนี่น้องดีไปล้างมือกับแม่ก่อนไปน้องดีไปล้างมือกับแม่ก่อน
ไม่มีความล้างมือ
โอเค น้องลีได้อะไรน้องลีเดินดูเลยฟองมีปลาด้วยนี่ นี่มีเยอะแยะ อันนี้เป็นกระเป๋าให้เอวาด้วยนะเลือกให้เอวาด้วยนี่เป็นกระเป๋าน่ารักจังเลย โอ้ย ถ้ามาฟาร์มถ้ามาเป็นแบบนี้เราต้องเอาเป็นแกะเป็นอะไร
อะไรอ่ะ ก็สวยอ่ะ